สวัสดีเพื่อนๆชาว Play Together ทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูร้อนจ้ะ map ได้เปลี่ยนไปแล้วนะ อ่ะ โอเค มาในรอบนี้เป็นอัปเดตของช็อกโกแลตนั่นเอง แล้วก็มีกระดานเช็คชื่อนะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อการทำ quest รายวันนะ ทั้งหมด เจ็ด วันนะ เราก็จะได้ item เราก็ได้ costume ด้วยนะจ๊ะ ซึ่ง costume รอบนี้น่ารักมากแก ทั้งชุดผู้ชายและชุดผู้หญิง ซึ่งเจชอบมากๆ โทนสีโอเคเลิศมากจริงๆนะคะ เออ นะ เออ ต่อมาก็เป็นกล่องสุ่มวาเลนไทน์ของบงก้านะ เออ มันก็จะได้เป็นเหมือนสองการเนาะ ใครที่ไม่ครบเนาะ และก็การสุ่มเนี่ยก็จะเป็น item ทั้งหมด เอ่อ สี่ มีเยอะแยะเลยนะ ทั้งสี่อันเนี่ยก็จะเป็นอันใหม่ ก็มีรถนะ มีพาหนะ แล้วก็มีเป็นแฟชั่นสี่อัน ทั้งสี่อันนี้เป็นอันใหม่นะ ที่เหลือก็จะเป็นของกิจกรรม อ่า อันก่อนๆเนอะ แต่ว่าถ้าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะคะ ด้วยการวิธีหาเหรียญเนี่ย เราก็สามารถเข้ากดมาดูได้ว่าเราสามารถหาเหรียญยังไงนะคะ ก็สามารถทำ quest นะคะ จับสองช็อกโกแลต เราก็จะได้เหรียญมานั่นเองนะแกเนี่ย ก็จะมีตามนี้เลยนะ เออ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะจะพามาดูตรงนี้นะ เออ เป็นคุณบองก้ายืนอยู่นะ เราสามารถทำ quest ได้นะคะ น่าจะเป็นสามารถทำ quest ต่อวันได้ เอ็น พี ซี นี้ก็เช่นกันนะคะ เออ อันนี้ก็จะเป็นไข่น้องวาเลนไทน์นะ สี่ตัว ซึ่งก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากนะคะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะใหม่นะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นของกิจกรรมของก่อนๆเนาะ แต่ว่าก็มาซื้อได้นะคะ ใครที่ยังไม่มีนะ หรือใครที่พลาดไป และผู้เล่นใหม่ด้วยนะคะ ที่ยังพลาดนะคะ ก็ยังไม่ได้เนาะ ก็มาซื้อได้เลยนะ ด้วยเพชรเนาะ เออ ต่อมาเรามาดูที่โรงหัตถกรรมค่ะ ในโรงหัตถกรรมเนี่ย ซึ่งมันไม่มีอะไรให้เราคราฟอีกแล้วนะ เออ แต่ว่าในของขวัญส่งเมลก็มีประมาณนี้อีกเช่นเคยนะ บางอันสามารถซื้อได้ในร้าน costume นะ แต่บางอันก็เราจะต้อง อืม ให้เพื่อนส่งเนาะ ก็ใครที่อยากได้ก็ให้เพื่อนส่งเนาะ เออ เนี่ย costume เนี่ยก็จะมีขายในร้านด้วยนะ เออ บางชิ้นนะ เออ ก็ใครที่ชอบก็มาซื้อได้เลย ใครที่ยังไม่มีนะ มาซื้อได้เลยนะจ๊ะ เออ ต่อมานะจ๊ะ เรามาดูใน เอ่อ ร้านค้าเหมือนกันนะคะ ร้านค้าก็จะมีเป็นร้านขายเหรียญของบงก้าเนาะ ใครที่แบบเปย์ได้ก็เปย์เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แพ็คชุดของบุรุษเนาะ เออ บุรุษช็อกโกแลตนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะแก กล่องสุ่มของจดหมายรักเป็น part ก่อนๆนั่นแหละ แต่ว่าเขาเอามาในกล่องสุ่ม ใครที่ไม่มีหรือใครที่พลาดก็มาสุ่มกันได้ อันนี้เป็นกล่องสุ่มใหม่จ้ะ เป็นกล่องสุ่มแบบสมาชิก เอ่อ เบิร์นแพงกี้ปะ ไม่แน่ใจ Bird Spanky มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เออ อันแหละ ก็มีรถนะคะ ก็การันตีหนึ่งร้อยนะคะ ก็แฟชั่นก็ชมพูน่ารักน่ารัก แต่ไม่รู้ว่ามาผิดฤดูกาลหรือเปล่านะ เออ อันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กล่องที่เป็นแพ็กเกจที่เราซื้อ แล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบ อะไรนะ พวกเพชร แล้วก็พวกซองนะคะ อืม ซองการ์ดนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อ๋อ แล้วก็เกมได้ปรับเปลี่ยน เอ่อ ฝีเท้านะคะ เสียงฝีเท้านะ ก็อาจจะเบาลงนะคะ ก็บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ หรือบางคนอาจจะไม่ชินนะคะ เออ แต่ก็ปรับมาแล้วนะ เออ อ่ะ นี่แก ฉันเจอซองแล้ว เดี๋ยวเจ๊จะจับให้ดูนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไงนะ จับปุ๊บ นะคะ เปิด นี่ก็จะได้เหรียญของบองก้ามานะ เออ ใครที่จับเยอะก็ได้สุ่มเยอะ ใครที่จับน้อยก็ได้สุ่มน้อยนะ เออ ใครที่แบบขาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาสุ่มกันดูนะจ๊ะ อ่ะ มินิเกมหิมะได้เปลี่ยนเป็นมินิเกมเหมือนเดิม ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ เออ ตอนนี้นะ อ่ะ ต่อมาก็มาดูใน preview จ้ะ ใครที่ไม่รู้เนาะว่ามีอะไรเข้ามาในเกมมั่งก็สามารถดูใน preview ได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ เนี่ย ที่เขาอัปเดตมาอย่างที่เจ๊บอกไปข้างต้นคลิปเนาะ เออ ส่วนอันนี้เนี่ยเจ๊ไม่แน่ใจว่าเกมเขาลืมลงวันที่ที่อัปเดตมาหรือเปล่า เพราะว่ามันยังไม่มีมาในรอบนี้เนาะ ตอนเนี้ย เออ ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะมาในตอนไหนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เออ ข้อมูลทั้งหมดเจก็รวบรวมมาได้ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนนะคะ ขอให้เล่นอย่างสนุกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปเจด้วยค่ะ ส่วนตัวเจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า